สวัสดีจ้ะเพิ่งเลิกงาน เป็นไงบ้างจ๊ะ สุดติ่งกระดิ่งแมว นี่ เมื่อคืนหนองคาย อู้ย หนองคายสนามแตกจ้ะ อู้ยลูกสาวออก FC มาเต็ม อะเนี่ยหน้าห้าน สุดยอดมาก ลูกสาวไปเล่นที่ไหนคนก็เต็มอะเนี่ย หนองคาย โอ้โห คนมาจากไหน FC ทั่วฟ้าเมืองไทย พี่รันว่าจะขึ้นไลฟ์วันนี้ไม่ได้ขึ้น ขอโทษทีนะ ไปหาหมอ หมอฟัน ฟันมันอะไรทิ่มอะสงสัยจะใช้ไม้จิ้มฟันอะ แล้วมันก็ทิ่มอะทิ่มแล้วทีนี้มันก็ บวม บวม ก็เลยต้องไปเช็คให้หมอดู ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์จ้า ลงคลิปก็ช่วยดูคลิปด้วยนะคะเพื่อช่องเปิดการมองเห็น โอ้ นี่เคยเห็นต้นไม้สีเหลืองไหมเนี่ย เหลืองสวยงามมากเลยนะ ลูกสาวร้องเพลงเซตซาว เซตซาว โอ้ย น่ารักซะไม่มีอ่ะ อุ๋งอิ๋ง ลูกสาวมหาชน แล้วก็ โหวต ไปช่วยกันโหวตกันเยอะๆเลยนะ ไปช่วยกันโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ นี่พี่รันกำลังเดินกลับบ้านทำคลิปลงคลิปที่ประเทศญี่ปุ่นจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นะเนี่ย พาไปดูลูกพลับ เดี๋ยวให้ดูลูกพลับ เคยเห็นไหม แต่ไร้ใบมีแต่ลูก <laughs> นี่ลูกพลับ เห็นไหม เห็นลูกพลับไหมเนี่ย โอ้โห เห็นไหมเนี่ย สุดยอดมากเลยประเทศญี่ปุ่น เห็นไหม ผลไม้ เนี่ย มันกินได้นะ เป็นลูกพลับ เป็นผลไม้ไง แต่มันไม่มีใบนะ ใบมันร่วงหมดแล้วไง โอ้โห สุดยอดมาก สุดติ่งกระดิ่งแมวเลย ลูกสาวเรา ที่หนองคาย แล้วก็ แม่แก้ม ลูกสาวก็ไปแหย่แม่แก้ม อุ๋งอิ๋งก็ไปแหย่แม่แก้มเล่น เล่นกับแม่แก้ม น่ารักมาก แล้วก็ ไปขายบัตร ขายบัตรหน้างาน ลงรถปุ๊บ FC ก็มาขอถ่ายรูป เต็มอายะ รอคิวถ่ายรูป ที่หนองคาย FC รอ พออุ๋งอิ๋งลงรถเสร็จก็ดีใจกันใหญ่ มาขอถ่ายรูปกับลูกสาวเรา สุดยอดมาก ดังไม่มีวันสิ้นสุด ดังตลอดกาล พ่อลูกคู่บุญคู่บารมี อุ้ยแต่บ้านนี้บ้านใหม่นะเนี่ย เพิ่งสร้างใหม่เนี่ยเห็นไหมปะ ตึกนี่นะ เห็นไหม นี่พี่รันก็ถ่ายให้ดูประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้อากาศหนาวมากเลย อากาศเย็นมากเลยนะ พี่รันก็เดินทำคลิป ลงคลิปไป คุยไป คุยเรื่องลูกสาวเรานี่แหละ แล้วก็พ่อเอก แม่หน่อย อุ้ย ครอบครัวหรรษา มีชีวิตมีความสุขอบอุ่น ขึ้นเวทีอลังการงานสร้าง FC ก็มาให้กำลังใจลูกสาวเรา วันนี้เล่นที่ เมื่อวานเล่นที่หนองคาย วันนี้เล่นที่อะไรนะก่อน แล้วรันก็ไปดูคลิปพ่อเอกอยู่นะ ไปดูคลิปพ่อเอกอยู่ แต่ก็หนองคายก็ถือว่าลูกสาวเราเอาอยู่ FC มาถล่มทลาย มืดฟ้ามัวดิน เก็บเห็ด โอ้ย เห็ดเต็ม ดอกเห็ดบานสะพรั่ง แล้วก็ลูกสาวก็น่ารักมาก ก็ขึ้นร้องเพลงเสียงสาด เสียงสาด เสียงกังวาน เสียงก้อง โอ้ย เราเชียร์คนไม่ผิดเลยนะเนี่ย ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋ง ให้กำลังใจลูกสาว แล้วก็ไปช่วยกันโหวตนะคะ โหวตให้ลูกสาวได้รับรางวัล นี่ ได้ให้ลูกสาวเราได้รับรางวัล มันมีเพลงเพชรชาวดิน แล้วก็ภาพยนตร์คายอ้อ ยอดเยี่ยมแห่งปี ลุ้น ไปโหวตกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่รันขึ้นไลฟ์พี่รันก็จะไปปักหมุด ถ้าขึ้นไลฟ์ใครรู้ รู้วิธี search ก็เข้ามาช่องพี่รันแล้วก็วางลิงก์แล้วพี่รันจะได้ปักหมุดนะคะ เฮ้ย นี่ ประเทศญี่ปุ่น นี่บ้านเรือน บ้านเรือน บ้านเรือนเคืองกัน นี่ เดินก็ไม่น่ากลัวนะแต่ว่าอันตรายมันก็อันตรายนะไม่ใช่ มันก็อันตรายนะจะบอกให้ แต่เราก็ต้องระวังอ่ะ ระวัง เราเดิน พี่รันก็ เดินไปด้วยลงคลิปไปด้วย คุยเรื่องลูกสาวไปด้วย มาลัยลูกสาวล้นคอ เมื่อคืนนี้ เต็มไอ้เนี่ยFC ก็มาให้กำลังใจ ไปถึงลูกสาวใส่เสื้อสีแดงใส่กางเกงสีแดง เสื้อสีชมพู เดินไปกับพี่หมอนอิงพี่หมอนอิงก็ตามไปด้วย เดินไปดูแล้วก็ FC ก็ถ่ายรูป กูเรียกซ้ายก็อุงอิงขวาก็อุงอิง โอ้ยสุดยอดจ้ะ สุดยอดมากลูกสาวมหาชน ปังปังตลอดกาลหนังไข่อ้อ กลุ่มปิด 0619393915 ถ้ากลุ่มปิดก็เข้าไปช่วยกันนะคะเข้าไปอยู่กลุ่มปิด เข้าไปช่วยกันให้กำลังใจ ฝากดูคลิปด้วยก็แล้วกัน มีข่าวอะไรก็พวกนี้ก็ส่งข่าวมาด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆเพื่อช่องเปิดการมองเห็น อากาศกำลังหนาวด้วย นี่ สุดติ่งกระดิ่งแมวลูกสาวไลฟ์สด ก็ FC ก็เต็มอายะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกท่านทุกแชร์เนี่ยใบไม้ผลิแล้วนะจ้าเห็นไหมใบไม้ผลิ ขอบทุกคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ายังไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากจ้าบ๊ายบายจ้า